ทิศทางไทยสินค้าชุมชนเพื่อสังคมแบ่งปัน เม็ดมะม่วงหิมพานต์ทิศทางไทย ปรับไซส์ใหม่เม็ดใหญ่กว่าเดิม ใหญ่จัมโบ้เกรด A โปรโมชั่นพิเศษซื้อ สองห่อในราคาเพียง สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท ส่งฟรีไปเลยทั่วประเทศ สามารถสั่งซื้อได้ที่โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตามหน้าจอได้เลยนะครับ
มาเปิดประเด็นกันค่ะ ดิ้นกันอกแตกตาย สามนิ้วแพ้ยับเยิน ปลุกระดมป่วนวันสำคัญ แต่ม็อบมาหลักสิบ สู้พลังคนรักสถาบันไม่ได้ หลังจากที่เมื่อวานนี้วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถือเป็นอีกหนึ่งวันที่ได้เห็นความพร้อมเพรียงร่วมใจของพสกนิกรไทย ที่ออกมาตักบาตรทำบุญ เพื่อน้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ เก้า เนื่องในวันพ่อแห่งชาติและในโอกาสนี้ได้มีประชาชนจำนวนมากนับพันคน มารอรับเสด็จในหลวงและพระราชินีอย่างเนืองแน่น ณ อุทยานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อร่วมชมพิธีวางศิลาฤกษ์แท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ และก็มีการชื่นชมพระบารมีของพระองค์ท่าน ท่ามกลางเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องทั่วพื้นที่ แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ก็มีรายงานจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลถึงสถานการณ์ม็อบที่ออกมารวมตัวกัน โดยมีข่าวการเคลื่อนไหวของกลุ่ม People ศิลปินเพลงเพื่อราษฎร บริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ และกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบทะลุแก๊ส บริเวณแยกดินแดง ทั้งนี้พบว่าบรรยากาศที่แยกดินแดง เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมนั้นไม่มีเหตุรุนแรง และมวลชนออกมาจำนวนน้อย เนื่องจากเจ้าหน้าที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลเตรียมกำลังพร้อมรับมืออย่างเข้มงวด นอกจากนี้ยังมีการแชร์คลิปของกลุ่มม็อบบางส่วนที่ไปยืนชูสามนิ้วที่ลานสยามพารากอน พร้อมกับเขียนป้ายว่ายกเลิก หนึ่งหนึ่งสอง และมีการล่ารายชื่อคนที่อยากให้มีการยกเลิก โดยการติดสติกเกอร์ลงบนแผ่นกระดาษ แต่ก็พบว่าค่อนข้างเงียบเหงาค่ะ มีเพียงจำนวนไม่ถึง สิบ คนที่เข้ามาป่วนหน้ากิจกรรม ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี แม้จะพยายามตะโกนว่ายกเลิก หนึ่งหนึ่งสอง แต่ก็ไม่ได้รับความสนใจ อย่างไรก็ตามค่ะ ในโลกออนไลน์ Twitter เจ๊จุกคลองสาม ก็ยังมีการแสดงความคิดเห็นถึงพวกม็อบสามนิ้วที่อยากจะป่วน ไม่รู้กาลเทศะในวันสำคัญ ที่มีทั้งการปั่นแฮชแท็กใน Twitter และการระดมคนให้ออกมาชุมนุม แต่สุดท้ายค่ะกลับไม่มีใครสนใจ โดยเจ๊จุกระบุว่าเจ๊จุกเข้าใจคำว่าสลิมอินดี้ก็วันนี้แหละค่ะ ก็ดูน่ารักดีนะ ทุกคนต่างลงทวิตเอง สร้างแฮชแท็กเอง สรุปมีเป็นร้อยแท็กขำจนลงไปนอนกลิ้ง แค่แฮชแท็กวันพ่อแห่งชาติ แฮชแท็กน้อมรำลึกในหลวงรัชกาลที่เก้า แฮชแท็กทำดีเพื่อพ่อ ติดเทรนด์ทวิตเตอร์โดยไม่ได้นัดหมาย ก็ทำให้สามกีบดิ้นได้แล้ว ที่หนึ่งในทวิต แต่ทำอะไรก็แพ้ก็ไร้ความหมายค่ะ โดยเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ จะเห็นว่าประชาชนหลักหลายพันคนได้เดินทางไปร่วมรอรับเสด็จ ตั้งแต่ช่วงเช้า และเหล่าดาราคนดังต่างก็พร้อมใจกันแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบัน มีการโพสต์ค่ะ น้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ เก้า แสดงให้เห็นว่าการที่ม็อบสามนิ้วพยายามปลุกระดมให้ออกมาชุมนุมนั้น สุดท้ายก็ต้องแพ้ต่อพลังของคนรักสถาบันค่ะ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อปสิ ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ